สวัสดีครับนานาวันนี้นะครับ ผมสั่งคันมานะฮะคันละ 200 กว่าบาทนะครับ คันที่สั่งมาปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ครับ มันจะเป็นเหลี่ยมแบบนี้นะครับนี่ฮะมันจะเป็นไม้ก๊อกธรรมดานะครับ เราจะมาโมดิฟายกันนะฮะโดยใช้นี่ครับกระดาษกาวพันก่อนนะครับเราใช้ตะไบแต่งเหลี่ยมมันนะครับ เราแต่งไปเรื่อยครับนะนะเนี่ยครับ ลบคมมันนะฮะ ให้มันมีความโค้งมนนะฮะนี่ครับ เราจะได้แบบนี้ครับ เมื่อเราตะไบเหลี่ยมมันออกปุ๊บนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ครับนะนะนี่ครับ ส่วนข้างล่างนะฮะนี่ฮะตรงด้ามข้างล่างก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ เราจะทำเหมือนกันครับ นี่ครับ โดยใช้ตะไบนะฮะ บางท่านก็อาจจะใช้เป็นกระดาษทรายก็ได้นะฮะแต่ผมกระดาษทรายไม่มีฮะผมเลยใช้ตะไบนะฮะค่อยๆถูไปนะฮะค่อยๆแต่งเหลี่ยมไปนะครับ ตรงนี้ฮะตรงนี้ตรงโค้งนะฮะนี่ครับ พอทำเสร็จปุ๊บนะครับ มันจะออกมาแบบนี้ครับ นี่นะฮะโอ้โหน่าใช้เลยนะฮะ ส่วนจะเคลือบนะฮะนาจะใช้อะไรเคลือบก็ได้นะฮะหรือว่าจะใช้แลกเกอร์พ่นก็ได้นะครับ เป็นคันธรรมดาธรรมดานะฮะแต่มันจะสุดยอดแบบนี้ครับ